เห็นไหมครับถ้านอน ถ้าเราไปนอนถังแก๊สใช้ที่บ้าน อันนี้เอามาอย่างนี้
ปัสสาวะนี้ครับ
ครับทุกคนนะครับ ผมจะเอารูปภาพ แต่ว่าวันนี้ผมจะต่อนี่ให้นะ
ให้ให้เข้าแถวตรงถังแก๊สเลยครับ ยืนหนึ่งครับ
ถ้าเป็นเรื่องจริง มันไม่มีอันนี้นะแต่นี้เรื่องการฝึกเพื่อความปลอดภัยพวกเรา
เดี๋ยวอาจารย์ปิดให้ดูก่อน
ผมก็เลยต่อให้ ถ้าเป็นเรื่องจริงมันจะปิดปิดแบบไม่มีอันนี้นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ การฝึกอะเพื่อความปลอดภัยพวกเรา แต่ถ้าเรื่องจริงมันต้องปิดตรงนี้เลยนะ อันนี้ผมต่อให้เพื่อให้เปลวไฟห่างมือเราไปประมาณคืบหนึ่ง
ปิดเสร็จแล้วเดินกลับมากลับเข้าแถวที่เดิมนะครับ
ฝั่งโน้นนะ อ่าเดี๋ยวผมปิดให้ดูก่อน ทำแบบนี้ทุกคน เนี่ยเข้ามาประดับฝาเข้าฝาปิดวาล์วแค่นี้เอง อันนี้มีข้อต่อ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงไม่มีข้อต่ออย่างนี้นะคนร้อนมือแบบผมเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหน้า
อ่ามาเลยต่อแถวมาเลย
ก้มให้ต่ำนะครับ ตั้งแถวนี้ตั้งแถวรถก้มให้ต่ำครับตามมองที่วาล์วครับ ครับปิด ดูขออีกรอบนะครับขออีกรอบหนึ่งหมุนทางซ้ายนะ ปิดทางไหน ปิดตามเข็มนาฬิกานะ ทางขวาโอเค ไป ครับน้อง ตามมองที่วาล์วนะครับ โอเคก้มให้ต่ำ ปิดวาล์วดีที่สุดนะครับ